วันวันนี้วันที่เก้ามิถุนายนสองพันยี่สิบสี่ ตกกว่ามึงแถวแก้วมึงหามยักษ์อ่ะเตยอยู่วะ อู้ยังรวยเอาดอกมึงยักษ์อะไรมึงยักษ์
นี่จะสอบอีกแล้ว
เสียงเขาได้เปล่า
ใครก็ไปชนะอยู่วะ
เสียงเขาได้ไหมแคปแคปหน้าจอ
อย่าดัวเยเมอุแรง
มันแตกแล้วบอกเขาว่า
โฮมยักษ์อย่าตอมันเกิดอัง
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
กันอย่า เอาเตอโฮมแพ้โฮมกระโฮม
มันแตกแล้วเนี่ย
ว่าก่อนเด้อ เนาะ พรุ่งนี้วันเกิดเจ๊
lại lại lạiมั้ง
อืม
โอ้โห
โอ้ผมบอกเฮ้ยยักษ์
อยาก ปะกัว
เดี๋ยวกับจริงเนาะ
ไม่บ ไม่ไม่บแร่เขาบ่ปาที่บ่
Nhầm bri T.
อืม
ธนาคารគេលុកทางនេះ
เนาะ
អេរើលឹកគឺណា
บ่เลี้ยงโลกบ่
น้องอาชา
ระเบิดโอ้ยบกนะ
อาชา
ระเบิดตา
อาชา กินด้วยกันตรงนี้ เอา กิน
มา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 เสียบน้ำกัน
เดินไป
มาเลย กินไม่หมดหรอก
เอามา
มาแจมด้วยกันเลยพี่ มาเลยมาเลยมาเลย นั่งเลยนั่งเลยไม่ต้องเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจเขา
อ่านั่งกินเลยนั่งกินเลย
มาบุมันเยอะบุมันเหรอ
อยากกินด้วยกันอร่อย
กินหมู กินบุมันเลย
ไหนวะ
เออยัง
อันนี้สุกแล้วใช่ไหม
มาบุมัน โจ้ย
ข้าวข้าวไม่ต้องกินทำไม <laughs> เน้นเนื้อไปก่อน
ถ้ามันประตูที่กันดูเป็นงัด
หลับ
ก
โหมาโหโหมา
กกปะคือเหอะมาปะคือมึง
โหมา ดึบแต่สังไงขโมยมาอืม อือหือ อือหือรีวิวหนะครับอร่อยขนาดไหน อือหือ
อันนี้เพิ่มได้เหรอ
เจ๊
การอยู่ปวิทยาเรื่องทราบกับทุกอย่างผม
nhà rơi rơi này นี่เรเรนเฮียงหมูกระทะเฮียง
<laughs> เยอะบวกสกอร์ครับพี่
มาหมู
ถ่ายนี่ถ่ายเอาอีป่าเรเรมันถ่ายนี่นี่ถ่ายบอล
อืมคาบาร่าพารวยครับ
นี่ นี่ถ่ายกันนี่
<laughs>
ป่าเรเรมันถ่าย
อย่าบ่มบ่ง บ่มบ่ง ตี
นี่บุ
นี่นี่หมดแล้ว
นี่บุมา
ฮะ
เพราะอืม
อันนี้
เนี่ย
ม
มาเดี๋ยวพริก พริกแต่ไม่เผ็ดนะ
อร่อยเลย เนี่ยเพชรป้อมาหยอก
นี่นี่
เติมเลยเว็บที่เขาส่งไปอ่ะถ้าอยากจะเล่นอ่ะ
หืม
อันนั้นได้อยู่เพื่อนเขาเล่นอยู่
ไหน
เว็บที่ส่งไปตอนนั้นไง เขาก็เล่นอยู่ป๊อกแปดป๊อกเก้าอะได้อยู่ ไม่ต้องเล่นเยอะเขาบอกเวลาเล่นอ่ะเล่นทีละสิบยี่สิบถ้าเล่นเยอะอะโดนแดก
เขารู้ว่าโดนแดดให้เรามามาทำไม
อ้าวก็ใส่น้อยๆดิเขาบอกว่าได้อยู่ถ้าใส่สิบยี่สิบอ่ะ
เนี่ยอยากหนี
เงินมันเฮงไปเลยอะไร
โยกเบสโฮม
โทรหามาดิ
ฮะ
โทรหามาดิ
ถ้ามันไปไหน
เฮ้ยผมบ่ม เยอะดิยกการ์ตูนเคยมา โยกกระตักเจงโฮมยัง <laughs> มาจูกระตัก สบายมาซ้อมมา โย่ไอ้การ์ตูนก็บังท่านี่ อืม
ง่ายมาดิ
ฮะ
ไม่ล่ะ ไม่ไปไหน
เดี๋ยวเลย
นี่มีมีคนย่างครับมีคนย่างก็มีคนกิน
บริการมี
<laughs> บริการทุกระดับประทับใจ
โทรหามันดิ รถไฟรถไฟ อ้าวมันตัดถึงไหม
มันไม่มีอยู่แล้ว
เข้าใหม่ดิปัดทิ้งแล้วก็เข้าใหม่ดู
ไม่ใช่แจ้งมาเลย
แต่ให้ซื้อ
มันไม่ยอมแตกให้ใช่ไหม เฮ้ยกินน้ำ อันนี้น้ำเย็นปะ
ถ้าแต่มันไม่แก่
ไปเป็นเดือน
ฮัลโหลกางกันเนี่ยหนูเนาะ วิเรา กะจีแต่กะมุนวิราสดาด้วย ปากเขาเจ้าลอย ปากเขาเจ้าลอยตี
ดึกดึก ดึกดึกผม
มันเรียบกล้าตึ้งตึ้งตึ้งจ้ะ
ฮัลโหล
มาเลยมาเลยนั่ง
อิ่มเลยครับนี่
น้ำพ่อมาคุณไก่
<laughs> โอ้ย
พักเขาอีก